โอ้ย มาตั้งวิดีโอตัวนี้
องอาจเค ศิริญญามุ่งมา กิตติศักดิ์จตุรัส ปกรณ์ดีพิจารณ์ พลวัฒน์โชคนัท กุลธิดาสืบทรัพย์
การศึกษา 2566 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี จิดาภาโพธิจักร ชนิดาเจริญสมบัติ ชลดาพิมพ์วงศ์ ดวงใจสมดี ธิดา
แจ้งเข้าเลยนะคะ
แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ เรารอช่วงของปวชได้นะครับ
อันนี้ใหม่หรือว่าต่อกัน ต่อใช่ไหม
โอเคครับโดนพร้อมแล้วคือวิดีทัศน์นะครับไลฟ์สดนะครับ มานะครับ เอาละครับในตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สำเร็จการศึกษาเป็นการศึกษาของเรา
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโลก
ครูค่ะเอามือมาหลบนิดนึงได้ไหม หลบมือดีกว่าค่ะ
ก็ให้ดูบรรยากาศ อันนี้แผนกสามัญสัมพันธ์
ขอโทษค่ะครูเกือบตำ
ก็เป็นอย่าง
ถ่ายด้วยกันไหมคะถ่ายให้ไหม
สามัญสัมพันธ์
ถ่ายครับถ่าย
บรรยากาศครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็ตุ๊กตาครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศการจบการศึกษาของวิทยาลัยอาชีวะอุบลครับ นี่ก็เป็นซุ้มของ สาขาวิชาโลจิสติก อันนี้โลจิสติก โลจิสติก นะครับ ธุรกิจการค้าปลีก อันนี้จบปวส ใช่ไหมปวสใช่ไหม เห็นไหมนักเรียน การแสดงความดีใจที่โดม ให้มาดูบรรยากาศที่โดม ตุ๊กตาแจกเพื่อน
มาตรงสแตนเราเนี่ยลูก
ก็มีซุ้มถ่ายรูปเยอะ
ใหญ่เลยเด้อเด้อ
อันนี้ก็ซุ้ม เทคโนโลยีดิจิตัลครับ ตรงนี้เทคโนโลยี
ตัวโอเคยัง
อันนี้ครูเป็นคนแจก เทคโนโลยีดิจิตัลครับ อันนี้การท่องเที่ยวและการโรงแรมบรรยากาศ ผู้ปกครอง อันนี้การท่องเที่ยวนะครับ ก็แสดงความยินดีชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูอาหาร อันนี้บรรยากาศข้างนอก ก็มี ดอกไม้ขาย แสดงความยินดี เดี๋ยวพาไปดูแผนกคหกรรมกับอาหารต่อ จานเลือก อันนี้ก็บรรยากาศการจบของอาหารและโภชนาการครับ อันนี้หัวหน้าแผนก นิสิตจบ
นั่นเห็นเลยอะไรเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบแล้ว อันนี้อาหาร
เขาเตรียมงานพรุ่งนี้ด้วยไม่รู้เหรอ congratulation คนไทยงานอะไรไป
อันนี้ก็คหกรรม
เขาเตรียมงานเขาจะว่างถึงวันจันทร์
คหกรรม สิ่งทอ ถ่ายรูปตรงนี้ อันนี้แผนก ศิลปกรรมครับ ศิลปกรรม